จากประสบการณ์ตรงเลยนะจ๊ะ จากคนที่ใช้จริงๆเลย คือ คือแบบผิวหน้าเกมมันแบบมันมันอะ สวัสดีค่ะทุกคนเกมเองนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงตัวนี้เลยตะแดน POND'S Bright Beauty ทรี ดี Glow Serum นะคะ ตัวนี้ก่อนจะไปดูตัวผลิตภัณฑ์เดี๋ยวเกมเท้าความให้ฟังก่อน ก็เรื่องของเรื่องคือแบบช่วงที่พักหน้าไปก็แบบไม่ไม่มีอะไรทำไงก็เปิดทีวีดูเห็นโฆษณาแบบโอ้ยหน้าฉ่ำเงาเป็นสาวเกาหลีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นางนางซอกอก็อยากแบบเออหน้าเงาเป็นสาวเกาหลีบ้าง ก็เลยไปซื้อมานะใช้มาสักประมาณครึ่งขวดได้แล้วเนี่ยตอนตอนนี้เหลืออยู่ตรงเนี้ย ก็ใช้นานนะกว่าจะรู้กว่าจะเอามารีวิวกว่าจะเอามาพูดกัน อย่างผลลัพธ์ที่เกมได้คือตอนเมื่อก่อนจะมีรอยสิวจำได้ปะตรงบริเวณหน้าแก้มเขาเคลมมาว่าแบบเจ็ดวันหน้าขาวกระจ่างใสช่วยลดเมลานินสีผิวตรงที่เป็นจุดกระจุดด่างดำตัวนี้เกมได้จากวัสันนะคะ ราคาเกมไม่แน่ใจว่าสามร้อยเก้าสิบเก้ามั้งประมาณนี้แหละ อืม แต่ที่จริงในเซเว่นมันก็มีแบบซองขายนะ แต่นี้เลยดีกว่า ตะแดน ตัวนี้ไม่มี เอส พี เอฟ นะคะ ซึ่งไม่สามารถกันแดดได้ แล้วมันบอกว่าเข้มข้นเหนือกว่าวิตามินซีสิบห้าเท่า ซึ่งเกมใช้แล้วโอเคแหละ เออนะรอยสิวเราหายไปอย่างที่เกมบอกอะรอยสิวรอยกระอะไรพวกเนี้ย หายไปจริง หน้าฉ่ำเงาจริงๆ เนี่ย แต่นี่ยอมรับว่านี่คือการเซตแป้งนะ มันก็ยังมีความเงาความเหลือบแบบเงาอยู่ คือถ้าถามว่าไม่เซตแป้งคือเป็นยังไงรู้ปะคือหน้าคือแบบ หยาเลยอะเป็นสังขยาเลยอะคือแบบ โดยส่วนตัวคือเกมเป็นคนผิวหน้ามันอยู่แล้วเนาะมันบริเวณ T-zone เนาะแต่อันนี้คือใช้ไปแล้วคืออันนี้คือจากประสบการณ์ตรงเลยนะจ๊ะจากคนที่ใช้จริงๆเลยคือ คือแบบผิวหน้าเกมมันแบบมันมันอะแต่ก็ทนใช้เพราะว่า ข้อดีมันก็มีคือ อ่ะรอยกระรอยฝ้าแบบมัน หายไปอะอย่างรอยสิวรอย รอยสิวพวกเนี้ยมันหายไป อืมแล้วรอยแบบจุดเล็กๆพวก สปอตเล็กๆมันก็จะหายไปเออในในระดับหนึ่งอะเมื่อก่อนคือเกมแค่แบบไม่ต้องเติมแป้งระหว่างวันอะ หน้าคือโอเคแล้วกำลังดีแต่คือนี่ต้องมีการ touch up ระหว่างวันการเติมแป้งระหว่างวันทำให้ โอ้โห product ตัวนี้แหละอืมที่ทำให้แบบหน้าฉันแบบมันแต่เขาเคลมมาว่าเหมาะกับทุกสภาพผิวให้ผิวหน้า glow ดูฉ่ำน้ำเป็นสาวเกาหลีนู่นนี่นั่นใช่ไหมเออแต่โดยส่วนตัวคือเราเป็นคนผิวมันอยู่แล้วซึ่ง อ่าความมันบนใบหน้าเราอ่ะมันก็จะผลิตมาเยอะกว่า คนทั่วๆไปใช่ไหมซึ่ง มันก็คงจะทำหน้าที่แบบว่าให้ผิวเราดู dewy ดู glow ตลอดเวลาแต่คือแบบ glow เกินถ้าวันไหนไม่แต่งหน้าเราใช้แต่ตัวนี้นะก็คือแบบ มันจะแบบรู้สึกแบบเยิ้มอะ เยิ้มเลยอะคือแบบ เยิ้มแบบไม่โอเคอะอันนี้คือจากใจคนที่แบบหน้ามันนะใครที่หน้ามันแล้วใช้ตัวนี้อยู่ เป็นยังไงบ้างเออมีความรู้สึกแบบนี้ไหมว่าแบบ หน้ามันเกินเกินเหตุอย่างเงี้ยคอมเมนต์บอกเกมหน่อยนะเกมอยากรู้มากเลยว่าหรือว่าเกมเป็นคนเดียวว่าอันนี้เพราะว่า เป็น จะให้เกมมาแบบฟันธงคนเดียวก็ไม่ได้เนาะอันนี้คือข้อมูลส่วนตัวจากเกมเองคือ เกมว่าเกมหน้ามันแล้วเกมใช้แล้วเกมหน้ายิ่งมันเลยขนาดเนี้ยลงแป้ง เนี่ยความเงาก็ยังแบบใส่เน้งเห็นว่าหน้าผากแบบอ้วนเนาะช่วงเนี้ยอ้วนกักตัวครั้งที่สามแล้วใช่ปะ โอ้ไปไหนก็ไม่ได้กลับบ้านก็ไม่ได้นู่นนี่นั่นเนาะ เซ็งพูดมาตั้งเยอะทุกคนคงสงสัยนะว่าเนื้อเซรั่มมันเป็นยังไงเดี๋ยวเอาให้ดู เนื้อเซรั่มเดี๋ยวพูดก่อนว่าเนื้อเซรั่มมันจะเป็นขาวขุ่นหัวมันจะเป็นหัว dropper แบบนี้เหมือนขวดเซรั่มทั่วไปเลย อืม อ่ะ เดี๋ยวเกมบีบให้ดู เนื้อเซรั่มมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเกมใช้ก็เกมก็จะแต้มแบบหน้าผากหนึ่งจมูกหนึ่งคางหนึ่งแล้วก็เกลี่ย ทั่วใบหน้าแล้วก็ลงลำคอแค่นี้ก็พอนะถามว่าซึมไวไหมก็ไม่ได้ซึมไวขนาดนั้นแต่คือถามว่าพอทาแล้วมันแห้งไปกับผิวหน้าไหมแห้งแต่ว่าทิ้งไว้สักประมาณ สองชั่วโมงนิดๆสามชั่วโมงเงี้ยหน้าเราจะเริ่มมัน คือเหมือนร่างกายเหมือนผิวหน้าเราจะผลิตน้ำมันออกมาเยอะกว่าเป็นพิเศษปกติคือไม่ค่อยจะใช้กระดาษซับมันเท่าไหร่นะแต่นี่คืออยากรู้ว่าแบบ อืม เราคิดไปเองหรือเปล่าว่าหน้าเรามันก็เลยแบบเอากระดาษซับมันมาซับดูแบบ คือมันโอ้โห คือแบบแผ่นใหญ่แบบแผ่นแบบน่าจะแผ่น เอ ห้า แหละกระดาษใหญ่แผ่น เอ ห้า ที่ซื้อตามห้างอ่ะมันจะมี มันจะมีอยู่อืม คือ ทั้งแผ่นเลยอ่ะคือมันทั้งแผ่นเลยก็แบบแปลกเพราะตัวอื่นคือแบบอย่างมากก็แค่แบบบริเวณจมูก บริเวณตรงนี้แค่นี้ระยะในการซึมมาถือว่าดีแล้วก็ โอเคเลยแหละแล้วก็ อะไรอีกอะ ถ้าเราแต่งหน้าเลยอะโอเคเลย มันไม่แบบ ไม่กวนใจเรื่องอ่าเขาเรียกว่ายังไงอะ มันไม่กวนใจรองพื้นไม่กวนใจแป้งหรืออะไรใดๆเลยคือแบบมันแห้งมันแมทไปกับผิวเลยแล้วก็มันจะทิ้งความชุ่มชื่นไว้กับผิวเราพอเกมใช้ไปสักพักมันก็จะแบบ ผิวหน้าเราอะผลิตความมันออกมาเยอะขึ้นทำให้เราต้องเติมเติมแป้งระหว่างวันก็มีประมาณนี้อันนี้คือประสบการณ์ตรงที่เราใช้ไงแล้วแบบเราใช้อย่างเดียวเลยอืมเราใช้ตัวนี้อย่างเดียวเลยแล้วก็ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรที่ทำให้เราหน้ามัน จะว่าเพราะอาหารเสริมหรือเปล่าก็ไม่น่าใช่เพราะว่าเราก็กินเดิมๆเพราะโฟมล้างหน้าหรือเปล่าก็ไม่น่าใช่เพราะเราก็ใช้โฟมล้างหน้า พวกยี่ห้อพวกนี้อยู่แล้วเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอืม อาหารเสริมที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นโคเอนไซม์ คิว สิบ ของ ดี เอส ซี ที่เพิ่มเข้ามา แต่มันก็ลองหาข้อมูลแล้วว่า side effect ของโคเอนไซม์มันมีอะไรบ้าง มันก็จะมีแค่ทำให้กระเพาะก็ระคายเคืองคลื่นไส้อาเจียนแต่ไม่เกิดให้แบบ ผิวร่างกายผลิตน้ำออกมาเยอะหรือว่าผลิตน้ำมันออกมาเยอะไม่มีก็เลย ก็น่าจะตัดประเด็นโคเอนไซม์ออกไป น่าจะเป็นตัวเซรั่มหรือเปล่าส่วนความขาวหรอ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยอย่างที่ ทุกคนเห็นในกล้องนี่แหละว่าขาวไหม แต่ความ glow อะให้ หนึ่งแมทมันเขียนว่าอะไรบ้างนะก็ช่วยผิวกระจ่างใสใช่ไหม ก็อย่างที่เห็นเนี่ย กระจ่างใสไหม ก็ให้ผิวหน้าเกมเป็นคำตอบแล้วกันเนาะแล้วก็เรียบเนียนโอเคอย่างที่บอกว่าสิวบริเวณตรงเนี้ยหายไปแล้วรอยแดงรอยดำอ่ะมันหายไปแล้ว อืมแล้วก็ผิวดูแอบอ่ำ ผิวดูอิ่มน้ำอืม ก็ จริง อิ่มน้ำจริงถ้าแบบลดความอิ่มลงมาหน่อยก็คือจะเป็นแบบ เออ อาจจะซื้อมาใช้ต่อเป็นคนที่สอง สาม สี่อะไรอย่างนี้แต่คือ โดยส่วนตัวแล้วอะตั้งแต่เด็กๆอะตั้งแต่เริ่มแบบ ตั้งแต่เริ่มเป็นสาวอยากสวยอะใช้แต่พอนมาตลอดเลยเพราะแบบ มันทำให้หน้าเราไบรท์ดูกระจ่างอะพวกครีมพอนที่แบบ เนื้อครีมอะที่ผสม เอส พี เอฟ ด้วยแล้วเริ่มต้นรู้สึกว่าจะแบบเป็นซองแบบไม่มีไม่มีเกลียวๆด้วยแหละซองละสิบสามบาทมั้งถ้าเกมจำราคาไม่ผิดนะใช้ตั้งแต่สมัยนั้นนะอืมแล้วแบบ เราก็ใช้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหน้าเราจะแบบไบรท์แบบชายมากเออตัวนั้นนะจะบอกว่าดีมากแต่เกมจำชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ได้ละน่าจะมีขายอยู่มั้ง อื เดี๋ยวมันน่าจะเอาครีมตัวนั้นมารีวิวดีกว่าว่าแบบเออ best seller ตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะเออใช่ใช่ใช่เป็นหนึ่งไอเดียเป็น best seller ใน ในวัยเด็กเออก็ใครมีอะไรสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรือเกมพูดอะไรขาดตกบกพร่องหรือพูดสรวนไปสรวนมาก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปนะคะเพราะแบบ บางทีก็แบบพูดแบบไม่รู้เรื่อง พูดไม่ค่อยรู้เรื่องช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร พี่ซึมกับพี่เศร้าถามหาบางช่วงนี้ก็เลยแบบ สมองแบบ ไม่ค่อยแบบลื่นไหลไม่ค่อย smooth ไม่ค่อย flow นั่นแหละก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปนะคะแล้วก็ก่อนจากกันวันนี้เกมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยลาไปแล้วกับตัว POND'S Bright Beauty ทรี ดี Glow Serum นะคะตะแดนบ๊ายบาย